ประวัติศาสตร์การรับชมฟุตบอลโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไม่มีการถ่ายทอดสดต้องติดตามข่าวจากหนังสือพิมพ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครั้งแรก
Kirúgása messzire száll előre,
ที่รายงานสดบางแมตช์ผ่านวิทยุ
Mébus kapja a labdát. A német balfedezet Bosipálhoz játszik, aki fejjel továbbítja a labdát.
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์
És a jobb szélső veszélyes lövése.
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ระบบสี
The first player ever to score in every World Cup. Pele, he's got it!
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เริ่มการรายงานผลผ่านระบบออนไลน์ สองพันหก ถ่ายทอดสด สองร้อยสี่ ประเทศ และมีผู้ชม เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านคน สองพันสิบ ถ่ายทอดสดแบบ สาม มิติ ความคมชัดระดับ High Definition สองพันสิบสี่ ถ่ายทอดสดด้วยความคมชัดระดับ สี่ เค ไทยรัฐทีวี ร่วมเชียร์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่